สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ เอาละครับ ตอนนี้แอดรวบรวมบรรยากาศในบริเวณ BST Hyde Park เนี่ยมาฝากเพื่อนๆกันแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศผู้คนที่มาต่อคิวรอ คลิปหลุดในการซ้อมโซโล่ของน้องลิซ่ากับน้องโรเซ่นะจ๊ะ ซึ่งยังไม่เห็นของพี่เจนนี่กับพี่ซูของเรานะ เอาเป็นว่าหลักๆเนี่ยพวกเราตามน้องลิซ่าอยู่แล้วแต่แอดหาเจอ สอง คนก็เอามาให้ดูกันประมาณนี้กันก่อนแล้วกันนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปนั้นเรามาดูกันหน่อยดีกว่าว่า BST Hyde Park เขาโพสต์ถึงความภูมิใจอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้วนะจ๊ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ต้องแปลกใจเขาบอกว่า blackpink กับการเปิดตัวในเทศกาลในราชอาณาจักรของอังกฤษ บัตรคอนเสิร์ต BST Hyde Park ที่นำโดย American Express เนี่ยขายหมดแล้วหรือ Sold out แล้วนั่นเองนะจ๊ะ นับถอยหลังจนกว่าพวกเขาจะมาถึงเวทีหลักเวลาประมาณสองทุ่มห้าสิบห้านาทีตีเป็นสามทุ่มแล้วกันนะเพื่อนๆนะ ซึ่งเราเนี่ยตื่นเต้นมากๆเลย แล้วพบกันเร็วๆนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งคอนเสิร์ตเนี่ยเขาบอกแล้วว่าเขาจะมาราวๆประมาณสามทุ่ม หรือถ้าเกิดตีเป็นเวลาไทยก็อาจจะอยู่ประมาณตีสามตีสี่อะไรแบบนี้เพื่อนๆ แต่ยังไงเดี๋ยวแอดเนี่ยจะตั้งนาฬิกาปลุกเพื่อตื่นในช่วงเวลานั้นไปเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆกันอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งก็มีหลายๆคนนะครับเขาบอกว่าไม่มีการถ่ายทอดสดเหมือนโคเชล่านั่นเองจ้ะมันน่าเสียดายกันมากๆเลยนะเพื่อนๆนะโอ้โหอยากให้เขาถ่ายทอดสดเนอะเราจะได้ทำการดูไปพร้อมๆกันได้ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็มาหวีดกันหลังกองอีกทีนึงนะอ่ะเดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันเลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะจ๊ะบรรยากาศแรกเลยก็คือด้านนอกจ้าเป็นแฟนๆเนี่ยกำลังยืนรอต่อคิวกันอยู่เป็นจำนวนมากแออัดยัดเยียดมากๆแล้วก็ใส่ชุดแบบว่าธีมดำชมพูจะเป็นวงอะไรไปไม่ได้นอกจากสาวๆ blackpink ของเรานั่นเองนะครับซึ่งถ้าเกิดเทียบเวลาในตอนนี้ของประเทศไทยราวๆประมาณสองทุ่มเนี่ยที่นู่นก็จะอยู่ราวๆประมาณบ่ายสองบ่ายสามอะไรแถวๆนี้เพื่อนๆเท่าที่แอดไปดูใน Google มานะคือต้องบอกว่ามารอก่อนโอ้โหตั้งแต่แบบกี่โมงไม่รู้อะเพราะภาพมันหลุดมาตั้งนานแล้วนะคือเขามานั่งรอมานั่งต่อคิวกันนานก่อนที่คอนเสิร์ตจะเริ่มตั้งสามทุ่มอะมารอตั้งแต่บ่ายโมงเที่ยงอะไรอย่างงี้กันเลยจ้ะคงไม่ต่างจากคอนเสิร์ตไทยที่คนก็ไปรอกันทั้งวันอะเนาะเพื่อนๆเนาะอ่ะส่วนจังหวะต่อมานะจ๊ะก็เป็นการที่มีเพลงหลุดออกมาเป็นเพลงของน้องลิซ่าจ้าเขาบอกถึงขนาดว่าฉันจะร้องไห้แล้วนะแล้วก็มีการแท็กน้องลิซ่าไปด้วยแต่วิดีโอที่เขาเอามาเผยใน Twitter เนี่ยไม่ได้มีการบอกว่าคนถ่ายเป็นใครนะครับก็ปิดคนแชร์ไว้แต่ก็ไม่เป็นไรนะจ๊ะขอบคุณ Honors Lisa ด้วยนะครับที่เอามาฝากกันนะว่าเอ้ยน้องลิซ่าของเราเริ่มซ้อมแล้วซึ่งตอนแรกๆเนี่ยแอดเห็นวิดีโอนี้ใช่ไหมแอดก็คิดว่าเออน้องลิซ่าของเราเนี่ยน่าจะเต้นเหมือนตอนที่โคเชล่าวีแต่มันไม่ใช่เลยจ้ะเพราะมีการเปลี่ยน choreography ใหม่มีการไปเดี๋ยวค่อยดูดูของน้องโรเซ่กันก่อน <laughs> ตอนนี้คนดูบอกแล้วแอดเอาของน้องลิซ่าเดี๋ยวนี้นะใจเย็นๆจะร่มๆกันก่อนนะค่อยๆไปของดีต้องดูทีหลังจ้าอ่ะดูของน้องโรเซ่กันก่อนอันนี้ก็ของดีเหมือนกันแต่ว่าเราเมลิซ่าไงก็เก็บน้องลิซ่าไว้ทีหลังนะจ๊ะ <laughs> อ่ะดูของน้องโรเซ่นะครับก็เป็นเพลง On the Ground นะที่มาซ้อมด้านหน้าเวทีที่ยื่นออกมาข้างหน้าโอ๊กอะเนาะซึ่งตัววิดีโอมันสั้นไปหน่อยนะครับก็ไม่รู้ว่าเพลง On the Ground ของน้องโรเซ่ของเรานั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงท่าทางไปเยอะมากแค่ไหน
我操，好近啊！
แต่ของน้องลิซ่าของเรานั้นตัดภาพมาเลยจ้า โอ้โห แอดเห็น choreography ใหม่ใช่ไหม มีการไปกลิ้งกับพื้นหมุนขา ควงเอวพระเจ้า ตายแล้วไม่อยากจะนึกว่าถ้าใส่ชุดแบบว่าโชว์เอวแล้วก็หมุนขนาดนี้ หุ่นสับขนาดนี้ คนข้างล่างเวทีจะตายขนาดไหน แล้วก็อย่างที่รู้ๆว่า fancam เนี่ย มันจะมีแต่มุมที่ Exclusive ให้กับเราแน่ๆนะจ๊ะ แอดนี่ตื่นเต้นไม่ไหวกันแล้วหนึ่งนะจ๊ะ ตอนนี้ตัวสั่นมากนะเพื่อนๆ คือขนาดเจ้าของคลิปคนนี้เขาถ่ายไปแล้วก็อู้อ้าอู้อ้าเหมือน inner เนี่ยแทนคนดูอย่างเราไปแล้วนะครับอ่ะไปดูกันสักหน่อยจ้า เป็นไง ดูไปก็อู้อ้าไปอู้อ้าไปไม่อู้อ้าได้ไงอ่ะ น้องลิซ่าเล่นแบบแทบจะตีลังกาอยู่แล้ว มีการหมุนขาหมุนเอวควงขา ยกขาฟาดพื้น อือหือสะบัดเอวไปสิจ้ารออะไร ท่าทางจะได้ choreography ใหม่กันอีกแล้วนะครับ ที่ BST Hyde Park ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์สำหรับแอดก็รอดูกันมากๆเลยว่าเฮ้ยจะออกมาเป็นยังไงตื่นเต้นมากๆแล้วจ้า เออ ก็สำหรับคลิปนี้ที่แอดรวบรวมมาฝากในตอนนี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะจ๊ะ ถ้าเจออะไรเพิ่มเติมแล้วก็ก็จะมาฝากกันอย่างแน่นอน ถ้าใครยังไม่หลับไม่นอนนะจ๊ะ อ่ะปิดท้ายไปด้วยบรรยากาศคนที่อยู่ข้างนอกเป็นวิดีโอแนวนอน ที่เขาเนี่ยพอได้ยินเพลง Money ของน้องลิซ่าของเราก็เต้นกันเลยจ้าข้างนอกจ้าเก็บอาการเก็บทรงไม่อยู่แล้วหนึ่งนะจ๊ะอ่ะปิดไปด้วยคลิปนี้แล้วก็คลิปน้องลิซ่าอีกรอบหนึ่งก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ไปกันก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย